การเติบโตอย่างก้าวกระโดดของรถยนต์ไฟฟ้าจีน โดยเฉพาะแบรนด์อย่าง BYD นั้น ส่วนหนึ่งมาจากสงครามราคาที่ดุเดือด และอีกส่วนที่สำคัญก็คือเงินอุดหนุน หรือซับซิดี้จากรัฐบาลจีนที่ทุ่มลงมามหาศาล แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเงินอุดหนุนบางส่วนนั้น ถูกเคลมไปโดยที่รถยนต์ไม่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กำหนด ล่าสุด รัฐบาลจีนได้เปิดเผยผลการตรวจสอบครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการยานยนต์ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของจีน หรือ เอ็ม ไอ ไอ ที ได้เผยแพร่ผลการตรวจสอบเบื้องต้นของโครงการเงินอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้า ในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ ครับ ผลการตรวจสอบพบว่ามีการเคลมเงินอุดหนุนที่ไม่ถูกต้องไปเป็นมูลค่ารวมกว่า แปดร้อยหกสิบสี่ ล้านหยวน หรือเกือบ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท และเมื่อเจาะลึกลงไปก็พบชื่อของค่ายรถยักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดี Chery ผู้ส่งออกรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของจีน ถูกพบว่ามีการยื่นขอเงินอุดหนุนที่ไม่ถูกต้อง เป็นมูลค่าสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านหยวน สำหรับรถยนต์ราว แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ คัน ส่วน BYD ถูกพบว่ามีการยื่นขอเงินอุดหนุนที่ไม่ถูกต้อง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านหยวน สำหรับรถยนต์ราว สี่พันเก้าร้อย คัน การตรวจสอบครั้งนี้ถือว่าใหญ่และจริงจังกว่าในอดีตมากครับ มีการตรวจสอบค่ายรถหลายสิบแห่งและรถยนต์กว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คันทั่วประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลจีนกำลังเอาจริงกับเรื่องนี้ คำถามคือ แล้วรถยนต์เหล่านั้นไม่มีคุณสมบัติได้อย่างไร จากเอกสารของทางการจีนระบุเหตุผลหลักๆไว้สองข้อครับ คือ บริษัทรถยนต์ไม่สามารถแสดงข้อมูลการใช้งานจริงของรถยนต์ได้ เช่น รถคันนั้นอาจจะยังไม่เคยถูกขายให้ผู้ใช้งานจริงเลยอาจจะถูกจดทะเบียนแล้วก็จอดทิ้งไว้ในโกดังของดีลเลอร์ เป็นการขายแค่ในกระดาษ มีแค่ใบซื้อขาย แต่ไม่มีตัวรถที่วิ่งใช้งานอยู่จริงบนถนน ข้อสองคือ ระยะทางการวิ่งของรถยนต์หรือ mileage ไม่เป็นไปตามข้อกำหนด โดยรัฐบาลจีนเขาตั้งเกณฑ์ขั้นต่ำของระยะทางเอาไว้เพื่อตอกย้ำว่ารถถูกใช้งานจริงๆนะครับ เช่น หลังจากจดทะเบียนไปแล้ว สาม เดือน รถคันนี้ต้องใช้งานไปแล้ว หนึ่งพัน สองพัน สามพัน กิโลเมตร ก็ว่ากันไปตามกฎเกณฑ์นะครับ แล้วสมัยนี้เนี่ยการที่รถยนต์เนี่ยกลายเป็นคอมพิวเตอร์ติดล้อ ทำให้การส่งข้อมูลและการตรวจสอบข้อมูลเหล่านี้เป็นไปได้ง่ายขึ้นมากครับ การที่รถยนต์ที่เคลมเงินอุดหนุนไปแล้ว แต่พอถูกตรวจสอบกลับมีเลขไมล์ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน เช่น วิ่งไปแค่ สิบ ยี่สิบ กิโลเมตร มันคือหลักฐานที่มัดตัวแน่นเลยครับว่ารถคันนี้ไม่ได้ถูกซื้อไปเพื่อใช้งานในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันก็นำไปสู่ประเด็นที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกัน นั่นก็คือปัญหารถมือสองป้ายแดงใช้งานไปศูนย์กิโลเมตรที่กำลังระบาดในจีนครับ โดยกลไกของรถมือสองป้ายแดงวิ่งไปแล้วศูนย์กิโลเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ ค่ายรถยนต์เนี่ยเขาอยู่ภายใต้แรงกดดันที่ต้องทำยอดขายให้ได้ตามเป้า พวกเขาเนี่ยจึงทำการขายรถล็อตใหญ่ให้กับดีลเลอร์หรือบริษัท trading ต่าง แล้วดีลเลอร์โชว์รูมหรือบริษัท trading เหล่านี้ก็จะนำรถไปจดทะเบียน เพื่อให้ค่ายรถสามารถบันทึกเป็นยอดขาย และนำไปเคลมเงินอุดหนุนจากรัฐบาลได้ แล้วไอ้รถยนต์กลุ่มนี้นี่แหละครับ ก็จะถูกนำออกมาขายในตลาดรถมือสองในสภาพป้ายแดง แต่ไมล์ศูนย์กิโลครับ นี่ก็คือช่องโหว่ที่ทำให้เกิดการเคลมเงินอุดหนุนอย่างไม่ถูกต้อง และเป็นปัญหาที่รัฐบาลจีนกำลังเข้ามาจัดการจริงจัง จนถึงขั้นระงับเงินอุดหนุนในบางพื้นที่ เพื่อตรวจสอบเรื่องนี้โดยเฉพาะ การตรวจสอบครั้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับ แต่มันสะท้อนภาพใหญ่ให้เห็นถึงอุตสาหกรรมรถยนต์ของจีนในปัจจุบัน ภาพแรกที่สะท้อนออกมาก็คือสงครามราคาที่ดุเดือดครับ ตลอด สอง ปีที่ผ่านมา ค่ายรถในจีนตัดราคากันอย่างบ้าคลั่ง จนเริ่มส่งผลกระทบต่อผลกำไรของบริษัทต่างๆ ตลอดทั้ง supply chain รัฐบาลเขาเลยตัดสินใจเข้ามาจัดระเบียบ ภาพสะท้อนที่ สอง ก็คือ ชื่อเสียงของประเทศเขาครับ ในขณะที่รถยนต์จีนกำลังบุกตลาดโลก รัฐบาลก็กังวลว่าการแข่งขันที่รุนแรงมากเกินไป และกลโกงต่างๆ อาจนำไปสู่การลดคุณภาพ และทำลายชื่อเสียงของรถยนต์ Made in China ที่พยายามสร้างมาอย่างยาวนาน จริงๆ แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีเรื่องแบบนี้ครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก ก็เคยมีรายงานว่ามีการฉ้อโกงเงินอุดหนุนไปกว่า สามพัน ล้านหยวน แต่การตรวจสอบครั้งนี้ถือว่าเข้มข้นและครอบคลุมกว่าที่เคยมีมาครับ เป็นสัญญาณว่ายุคสมัยแห่งเงินอุดหนุนแบบง่ายๆเนี่ยกำลังจะจบลงแล้ว